โอ้ยมีอะไรดิ
ไม่รู้
ไม่เจอใครใช่ไหม ถ้าไม่ได้เป็นตัวจริงไม่ได้เป็นสามี อุ้ย โอ้ มันลุกเลย อย่างเนี้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่กระตุกเสียงใครทำไมวะไม่รู้เรื่อง บีบ อะไรวะ อะไรคือบีบ ไม่รู้แล้วคืออะไร อ้าว
มาต่อไปโดนแล้ววะ
ตกใจหมดเลยพวกนี้ มีฟังเสียงก่อน
ตายเพราะไอ้สองตัวนั้นอะ แม่งไม่ช่วยเลย
เฮ้ย คืออะไรวะบีบเปิดดิ เปิดไฟดิอะไรคือ บีบหาใครวะ เฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีที่
ไม่รู้คำว่าบีบคืออะไร เฮ้ย
เบียร์ขึ้นหัว
นี่นี่นี่
ใครนะ
ไฟไฟหมด
จำเป็นคนเลยวะ
เอ้า ไปต่อครับพี่น้อง ห้องยี่สิบสี่แล้วเหรอ ง่ายง่ายเกียร์นะโอ๊ยเช็ดมือก่อน เหงื่อรถเหงื่อหยดเหงื่อหยด ทำไมทางมันจะแปลกๆวะ เออใช่ถึงตัวแล้ว ไม่เจอเลยใช่ไหม
เดี๋ยวมัน
ห้องอะไรเนี่ย
เสียงมันนะ
ไม่รู้จักเลย ทุกคนย้ามีของ นี่คืออะไรวะ ไม่ฟังเสียงดิ
ดูที่สีส้มมันเกมเลย
ไม่ใช่ไอตัวนั้นใช่ไหมที่มันไอตัวกินไฟอ่ะไม่ใช่
แล้วพ่อลงไป
ทีนี้มันเหมือนมันตัวอะไรวะ วิ่งเร็วใช้ได้เลยตัวกินไฟไฟที่จะดับดับหมดเลย ไม่ชอบเลย
เอาแล้วมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอเวน มึงมึงใครวะมึงใครวะมึงใครวะ มึงใครจับกูเปล่า ไอ้หมู ไปไหนได้หมู
ต้องหากุญแจกันเหรอ
โอ้พ่อฆ่าตัวหมูสี่ตัวฝั่งนี้เลย
อ๋อไม่ใช่กุญแจเหรอขอโทษนะครับอาจจะไม่จะรบกวนหน่อย
เป็นมาก็ตบฝั่งนี้หมดอะ
เออ
กูไม่กลัวหรอกก็ตบฝั่งนี้ได้อะ
อุ้ย
จนหมดแผงอะ
เอาไปทำไม
เมื่อกี้
ออก
สี่ห้าตัวขึ้นมา ไม่กลัวเลย ตีไปมานี่มานี่มาเบสเบสมานี่
อะไรวะเอ้ยนี่เจอ แจ
ฆ่ามัน
อ๋อนี่มันเก่งกล้าจริงเลยอ่ะสามสี่แล้วครับ ลาลาลา
เราต้องทำฆ่าแล้วเอาของมาให้ได้แล้วก็คืนบ้าน
ดูอะไรครับ ขอลดไฟหน่อยได้ไหมลดไฟหน่อยลดไฟหน่อยครับพี่ อะไรตาอะไรวะ
บินเลยเว้ยล้อมันเป็นนี่หว่า
เฮ้ย เชี่ยตา ตาอะไรครับ ทางมันยาวจังวะ มีอะไรบ้างไม่มีใช่ไหมจะได้ไปต่อ
ไม่สุดเลย
ทำไมทางมันยาวจังวะ
ตีตีส้มไฟไฟไฟลงเป็น
หรือเปล่า อุ้ย
ไฟไม่เหนียวอยู่ลงเป็น
อุ้ย โอ้ ทุกคนตัวอะไรเดี๋ยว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  เงียบ มันตัวอะไรมันตัวอะไรมันคือตัวอะไร นี่ดิ วิ่งทางไหนกูวิ่งทางไหนกูวิ่งหมด เอ้า